สวัสดีค่ะเด็กๆ ตอนนี้เราอยู่บ้านด้วยกันหลายวันใช่ไหมคะโปรดปาน
ใช่ค่ะ
เรามาหาเกมสนุกๆเล่นกันที่บ้านดีกว่านะคะ วันนี้ครูสอนจะเล่นเกมปิดตากินขนมกันค่ะ ดูซิว่าตอนปิดตากินขนมเนี่ย เราจะรู้สึกยังไง เออ เรามาลองดูกันนะคะเด็กๆ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่โปรดปานเห็นอะไรไหมคะ
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
โอ้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
ข้างใน
ก็รู้สึกแบบว่ามืดตึ๊ดตื้อไม่เห็นเลย
โอ้ยมืดตื้อๆเลย เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาแล้วนะคะครูสอนจะ ไปเริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ เอาละค่ะ จะเปิดเป็นยังไงคะ
ก็ รู้สึกแบบเหมือนเหมือนต้องทำอะไรตลอดเวลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อร่อย <laughs> อร่อยค่ะ แต่ว่ารู้สึกอึดอัดนิดนึง
อึดอัดเหรอคะ โอ้ แล้วถ้าเราจะกินน้ำเราจะทำยังไงอะคะ
แต่ห้องควานหาน้ำอีกค่ะ
โอ้แล้วน้ำหายไปไหนคะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้คุณนอนไม่เสร็จก่อน
โอ้ยหาเจอไหมคะอาจจะเปิดยังไงคะ ตุกตอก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 กินได้ไหมคะ กินได้ไหมคะ โอ้โห เห็นไหมคะเด็กๆ การที่โดนปิดตามองไม่เห็นเนี่ย เราจะทำอะไรลำบากมากขึ้นเลยนะคะ โอ้ ลำบากไหมคะพี่โปรดปาน
ลำบากค่ะ
ลำบากค่ะ แล้วถ้าเปิดตาล่ะคะ ถ้าเรามองเห็นเหมือนเดิมล่ะคะ
โอ้โห
โอ้เห็นชัดขึ้นเลยไหมคะ
แม่หนูตาสว่างตาโล่งมากเลย
ตาสว่างตาโล่งมากเลย นั่นน่ะสิคะ โอ้การที่เราโดนปิดตาเนี่ยทำให้เราทำอะไรลำบากใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีใครคนหนึ่งบุคคลผู้หนึ่งที่จะมารักษา คนที่มองไม่เห็นให้มองเห็นได้นะ มาค่ะ เรามาเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เพลงแรกของเรา ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆ ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าในใจฉัน ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าในใจฉันอีกครั้งค่ะ ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าในใจฉัน ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า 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 ในใจฉัน
เมื่อเสียงเพลงจางหาย สุดท้ายไม่มีอะไร เหลือเพียงแค่ตัวฉัน เข้ามาเพื่อถวาย ของล้ำค่าที่มี เพื่อเป็นที่โปรดปราน ถวายพระองค์มากกว่าเพลง ที่ได้ร้องบรรเลงกันเพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงคนลึกลงภายในใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่พระองค์มองลึกในหัวใจ ฉันขอหวนคืนสู่หัวใจพระองค์และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยสิ่งที่ฉันพลาดพลาดไป และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู พระองค์ทรงล้ำค่า หาใครมาเทียบเทียบไม่มีใครเปรียบปราน แม้ว่าฉันอ่อนแรง พระองค์เป็นกำลัง เป็นหนึ่งลมหายใจ ถวายพระองค์มากกว่าเพลง ที่ได้ร้องบรรเลงกันเพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงคนลึกลงภายในใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่พระองค์มองลึกในหัวใจ ฉันขอหวนคืนสู่หัวใจ พระองค์และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเย ซูขอทรงอภัยสิ่งที่ฉันพลั้งพลาดไป และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูฉันขอหวนคืนสู่หัวใจพระองค์และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยสิ่งที่ฉันพลั้งพลาดไป และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ฉันขอหวนคืนสู่ หัวใจ พระองค์และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยสิ่งที่ฉันพลั้งพลาดไป และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูฉันขอหวนคืนสู่ หัวใจ พระองค์และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยสิ่งที่ฉันพลั้งพลาดไป และหมดใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู และหมดใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู
ข้อท่องจำประจำสัปดาห์นี้ค่ะอยู่ในยอห์นบทที่หกข้อที่สามสิบเจ็ดสารพัดที่พระบิดาประทานแก่เราจะมาหาเราและคนที่มาหาเราเราจะไม่ขับไล่เลยยอห์นบทที่หกข้อที่สามสิบเจ็ดค่ะอีกครั้งนะคะสารพัดที่พระบิดาประทานแก่เราจะมาหาเราและคนที่มาหาเรา เราจะไม่ขับไล่เลยยอห์นบทที่หกข้อที่สามสิบเจ็ดค่ะ เด็กๆคะใครหลายคนในโลกนี้มีทั้งคนที่ตาที่ดีและตาที่มองไม่เห็นคนที่ตาไม่เห็นเราเรียกว่าอะไรคะลูกคนตาบอดใช่ไหมคะตาบอดมองไม่เห็นเด็กๆลองหลับตาดูสิคะ ถ้าเรามองไม่เห็น เราจะหยิบจับสิ่งใดก็คง มองไม่เห็น ไม่รู้จะไปจับสิ่งไหนสิ่งอะไร และถ้าเราจะเดินไป เราก็เดินไปไม่ถูกใช่ไหมคะ อาจจะเดินไปเตะโต๊ะ เตะเก้าอี้ โอ้ย การที่เรามองไม่เห็น สร้างความอึดอัดให้กับเรานะคะ ทำให้เราเนี่ยทำอะไรก็ไม่สะดวก ใช่แล้วค่ะ อันนี้อาจจะเป็นแค่ความรู้สึกเล็กๆ ของคนที่เขาตาบอด บทเรียนที่ครูสอนจะมาแบ่งปันในวันนี้ อยู่ในบทเรียนการอัศจรรย์ของพระเยซู เรื่องพระเยซูทรงรักษาคนตาบอดค่ะ พระเยซูรักษาคนตาบอดได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ เรื่องราวของพระเยซูที่ทรงรักษาคนตาบอดนั้นนะคะ จะอยู่ในพระธรรมสามเล่มด้วยกันนะคะ คืออยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสี่ อยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบ ข้อที่ สี่สิบหก ถึง ห้าสิบสอง และอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบแปด ข้อที่ สามสิบห้า ถึง สี่สิบสาม เด็กๆ คะ เด็กๆ สามารถที่จะไปอ่านเรื่องราวที่พระเยซูทรงรักษาคนตาบอดได้จากพระธรรมที่ครูสอนบอกไปนะคะ และเราจะมาเรียนรู้พระธรรมนี้ด้วยกันค่ะ บาทิเมอัส เป็นชายตาบอด ทุกๆวันเนี่ยเขาก็จะไปนั่งอยู่นอกกำแพงเมืองเยริโค คอยที่จะให้คนเอาเศษเงินมาให้ เขาอะตาบอด เขาไม่สามารถที่จะไปทำมาหากินหรือว่าไปใช้แรงงานเพื่อที่จะได้เงินมา เขาจึงต้องไปนั่งเพื่อรอคอยเศษเงิน หรือพวกเราจะรู้จักเขาหรือว่า คุ้นเคยกับคำว่าขอทาน ใช่แล้วค่ะ น่าสงสาร เพราะว่าเขาพิการมาตั้งแต่เกิดเขามองไม่เห็น อย่างเราเนี่ยบางทีเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยเรายังอึดอัดเลยบางครั้งบางคราว ถึงแม้ว่าบาทิเมอัสเขาจะเป็นคนที่ตาบอด แต่ว่าเขายังมีจมูกที่ยังได้กลิ่น และมีหูที่ดีที่จะได้รับฟังเสียงหรือสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปอีกนะคะ ใช่แล้วค่ะ ถึงเขาจะเป็นคนตาบอดและเขาต้องไปนั่งอยู่นอกกำแพงเมืองเยริโคเพื่อรอรับเศษเงินจากคนต่างๆที่จะให้เงินกับเขา เปรียบเสมือนเขาว่าเป็นขอทาน เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานต่างๆได้ได้ด้วยตัวเอง ใช่ไหมคะ แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็จะได้ยินเสียงคนเดินเข้าเดินออก พูดถึงสิ่งต่างๆมากมาย พูดถึงพระเยซูที่ทำการอัศจรรย์ในเมืองต่างๆ เขานั้นก็มีความคิดอยู่ในใจว่าเขาเนี่ยอยากให้พระเยซูเสด็จมาที่นี่เพื่อที่จะรักษาเขาให้หาย ใช่แล้วค่ะ แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงเอะอะเซ็งแซ่ไปหมดเลย มีผู้คนกำลังตื่นเต้นกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เขาจับใจความได้ เขาก็ไปตั้งใจฟังว่าผู้คนเหล่านั้น กำลังพูดถึงเรื่องอะไร ผู้คนเหล่านั้นกำลังพูดถึงการเสด็จมาของพระเยซู เสียงผู้คนที่เอะอะเหล่านั้นเซ็งแซ่ไปหมดเขาจึงไปถามคนเหล่านั้นว่า ท่านเกิดอะไรขึ้นหรือจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นหรือคนเหล่านั้นได้บอกกับเขาว่าพระเยซูพระเยซูชาวนาซาเรตกำลังจะเสด็จมาที่นี่เมื่อเมื่อบาทิเมอัสได้ยินดังนั้นเขาก็พระเยซูกำลังจะเสด็จมาหรือพระเยซูที่ทำการอัศจรรย์ที่ทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาน่ะหรือที่ทำให้คนง่อยหายนั่นน่ะหรือกำลังจะเสด็จมาที่นี่เขาพระองค์จะมารักษาข้าพระองค์ด้วยใช่ไหมเขาคิดในใจอย่างนั้นว่าให้พระเยซูทรงมารักษาเขาให้หายจากอาการตาบอด เมื่อเขารู้ว่าพระเยซูกำลังจะเสด็จมาเขาตะโกนอย่างสุดเสียง เยซูเจ้าข้าเยซูบุตรดาวิดขอทรงเมตตาข้าด้วยเถิดเขาตะโกนอย่างสุดเสียงอย่างสุดเสียงเพื่อเพียงแค่หวังว่าพระเยซูจะได้ยินเสียงที่เขาร้องเรียกหาพระองค์เสียงที่ บาทิเมอัสนั้นได้ตะโกนออกไปนั้นดังและเอะอะมากผู้คนเหล่านั้นจึงหันมาบอกกับบาทิเมอัสว่าให้เงียบซะอย่าส่งเสียงดัง เพราะเขาคิดว่าพระเยซูนั้นทรงมีงานหรือมีราชกิจที่ยุ่งแล้วก็สำคัญมากกว่าการที่จะมาสนใจ กับขอทานตาบอดเพียงคนเดียวแต่เด็กๆคิดว่าพระเยซูทำเช่นนั้นไหมคะ ใช่แล้วค่ะพระเยซูทรงสนใจเราทุกคนพระองค์ไม่ละเลยใครเลยแม้แต่คนเดียว แต่บาทิเมอัสก็ยังไม่ลดละถึงจะมีคนบอกให้เขาเงียบซะ เขาก็ไม่เงียบเขายังตะโกนต่อไปว่า เยซูเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าเมตตาข้าพระองค์ด้วยเถิดเขายังตะโกนต่อไป และพระเยซูก็ได้ยินเสียงของเขา พระเยซูจึงบอกกับ คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่า นำชายผู้นี้เข้ามาหาเราเหมือนข้อท่องจำวันนี้ไงล่ะคะ ว่าผู้ที่มาหาพระองค์พระองค์จำทำไมคะไม่ไล่เขาเลยใช่แล้วค่ะพระเยซูบอกกับผู้คนเหล่านั้นว่าให้นำชายคนนี้เข้ามาหาเรา เมื่อพระเยซูทรงหยุดและสั่งว่าให้นำชายผู้นี้เข้ามาหาเราก็มีคนวิ่งไปบอกบาทิเบอัสว่านี่แน่นี่แน่เรามีข่าวดีมาบอกพระองค์ทรงเรียกหาเจ้านะ โอ้ยบาทิเบอัสก็ดีใจอย่างมากเลยเพราะเขาเชื่ออยู่สุดหัวใจอยู่แล้วว่าพระเยซูจะรักษาเขาให้หายได้อย่างแน่นอนค่ะเด็กๆเมื่อเขามาถึงพระเยซูจึงถามเขาว่า เจ้าต้องการให้เราทำอะไรเพื่อเจ้า บาทิเบอัสบอกว่าข้าอยากมองเห็น พระเยซูเพียงพูดว่า จงไปเถิดความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้ามองเห็นแล้ว ช่างอัศจรรย์ใจเสียจริงๆเพียงแค่พระองค์ตรัสว่าความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้ามองเห็นแล้วแค่นั้นบาทีเบอัส ก็หายจากการตาบอดแล้วมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวการอัศจรรย์ของพระเยซู ไม่ใช่เพียงแค่บาทีเบอัสเท่านั้นนะคะเด็กๆแต่พระองค์ทรงทำให้กับเราทุกๆคนเลย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับบาทีเบอัส ทำให้เราได้เรียนรู้สี่อย่างด้วยกันนะคะคือหนึ่งเราเชื่ออย่างสุดใจเหมือนที่บาทีเบอัสเชื่ออย่างสุดใจว่าพระเยซูจะรักษาเขาให้หาย แม้กระทั่งพระเยซูยังมาไม่ถึงเขาเลยแต่เขาได้ยินสิ่งที่พระองค์ทรงทำการอัศจรรย์ต่างๆเขาก็เชื่ออย่างสุดใจแล้วว่าถ้าพระเยซูมาเนี่ยพระเยซูจะรักษาเขาให้หายได้ใช่แล้วค่ะเด็กๆการที่เราเชื่ออย่างสุดใจนั้นก็เหมือนที่พระเยซูบอกไงว่าความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้าหายแล้วแค่เราเชื่อเท่านั้นเองลูกเราก็หายแล้วเวลาเราเจ็บป่วยอยู่ในตอนนี้สถานการณ์โควิดตอนนี้ ขอให้เด็กๆทุกคนแค่เชื่อเชื่อว่าเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้เราจะไม่เจ็บป่วยเพราะโควิด สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เราทำไมคะลูกเราจะป้องกันตัวเองเราจะใส่แมสเราจะล้างมือและจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเราเองนั้น ปราศจากโรค นะคะข้อที่สองการอธิษฐาน การอธิษฐานเป็นการเหมือนที่เราได้พูดคุยกับพระเจ้า กราบทูลสิ่งต่างๆระบายความทุกข์ต่างๆที่อยู่ในใจของเราให้กับพระองค์ได้ฟัง ถึงแม้พระองค์จะทรงรู้อยู่แล้วว่าสิ่งต่างๆอะไรบ้างที่เกิดขึ้นกับเราแต่พระองค์ก็อยากจะคุยกับเราอยากจะฟังเสียงของเรา นะคะการที่เราอธิษฐานกับพระองค์ทุกวันเป็นการบอกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นระบายความในใจร้องทูลความต้องการต่างๆให้กับพระองค์ได้ฟัง และพระองค์จะมีการตรัสตอบเรากลับมา เมื่อเราอธิษฐานว่า ฟังเสียงของพระองค์ ข้อที่สาม การวางใจ ให้เราวางใจในพระเจ้าเรื่องที่เราทูลขอเรื่องที่เราอธิษฐานให้เราวางใจกับพระองค์ว่าพระองค์จะทรงจัดการสิ่งต่างๆเหล่านั้นแทนเราเอง และข้อที่สี่ก็คือการขอบคุณ ที่เราจะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีขอบคุณพระเจ้าในทุกๆเรื่อง แม้ว่าสิ่งต่างๆที่เราอธิษฐานไปนั้น พระองค์จะทรงตอบเราอย่างรวดเร็วและสมดังใจเราหรือพระองค์จะตอบช้า หรือพระองค์จะยังไม่ได้ตอบเรา หรือสิ่งที่พระองค์ทรงตอบเรานั้น ไม่ได้ดั่งใจเราทำไมพระองค์ถึงตอบเราแบบนี้บางทีเป็นเรื่องที่ขัดใจเรา แต่ขอให้เด็กๆรู้ให้เถอะค่ะว่า ทุกๆแผนการทุกๆคำตอบที่มาจากพระเจ้า พระองค์ทรงมาเพื่ออะไรคะลูกเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพคือเพื่อสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นในชีวิตของเราบางสิ่งบางอย่างพระองค์ไม่ทรงตรัสตอบเราแบบนี้แต่พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีกว่า ยอดเยี่ยมกว่าสำหรับเราทุกคน และในสถานการณ์ตอนนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ครูสอนอยากจะให้เด็กๆเนี่ยอธิษฐานร่วมกันก็คือ สถานการณ์โควิด ที่ตอนนี้บางครอบครัว อาจจะมีคนในบ้านติดเชื้อไม่สบายหรือป่วยด้วยโรคนี้อยู่ บางครอบครัวที่มีปัญหาเศรษฐกิจ ที่จะต้องร้องทูลต่อพระองค์เรามาร่วมใจกันอธิษฐานกันนะคะเด็กๆสาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและสูงสุด เราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่ในเวลานี้เราจะนำเรื่อง เกี่ยวกับโควิดเข้าเฝ้าพระองค์ขอฤทธิ์อำนาจของพระองค์ทรงรักษา เด็กๆหรือผู้ป่วยทุกคนที่กำลังป่วยด้วยโควิด สิบเก้า นี้ให้หายในนามพระเยซูคริสต์เจ้า และขอพระองค์ทรงปกป้องเราทุกๆคนให้รอดพ้นจากเชื้อโรคร้ายนี้พระเจ้าจะไม่มีอะไรหรือสิ่งใดที่จะเข้ามาทำร้ายทำลายร่างกายที่ทรงเป็นพระวิหารของพระองค์ได้เลยพระเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้าและอธิษฐานและอวยพระพรพระองค์เจ้าค่ะให้กับทุกคนพระองค์เจ้าค่ะในแต่ละครอบครัวพระองค์เจ้าค่ะที่เราทุกคนนั้นพระองค์เจ้าค่ะจะมีกินพระองค์เจ้าค่ะจะมีใช้พระองค์เจ้าค่ะเศรษฐกิจในครอบครัวของเราจะดีขึ้นพระองค์เจ้าค่ะเพราะครอบครัวใดพระองค์เจ้าค่ะที่มีคนตกงานอยู่พระเจ้าขอพระองค์ทรงประทานงานให้กับคนเหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะที่จะได้เลี้ยงดูครอบครัวของเราทุกคนต่อไปพระเจ้าฮาเลลูยาพระองค์เจ้าค่ะด้วยความเชื่อของเราเราขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะและขอประทานสันติสุขเข้ามาในชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าเพื่อที่เราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะจะพบแต่สันติสุขที่มาจากองค์พระเจ้ามีความรักของพระองค์รายรอบอยู่ในครอบครัวของเราทุกคนพระเจ้าฮาเลลูยาพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
วันนี้เรามาทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะคะสำหรับเรื่องพระเยซูทรงรักษาคนตาบอด เด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันมาได้เลยค่ะ มีกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่น สี ดินสอ และก็กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมทำด้วยกันนะคะ เริ่มจากกระดาษ เอ สี่ ของเราพับครึ่งให้เรียบร้อยจากนั้นเราเอามือของเราอีกด้านหนึ่ง ทาบลงไปนะคะเราจะทำ ที่เป็นกั้นระหว่างหน้าของเราก่อนอ่าแล้วเราก็วาดหน้าของเราค่ะ อ่าจากนั้นเรามาร์คเป็นจุดตาวาดกลมๆไว้ ใช่แล้วค่ะ มีหูด้วยค่ะเด็กๆคนตาบอดของเรามีหูนั่นแหละค่ะแล้วมีหนวดโอ้หนวดใหญ่ของเราว้าว หนวดเรามาแล้วนะคะ อ้าวจากนั้นเราก็จะวาดปาก นี่แล้วเรามาทำผมกันค่ะโอ้ ผมมาแล้ว อ่าเมื่อเราได้ผมแล้วนะคะ เราจะไปทำยังไงคะระบายสีค่ะ ระบายสีเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้กรรไกรนะคะตัดตรงลูกลูกตานะคะ ออกมาให้เป็นกลมๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นแหละค่ะพอเราตัดลูกตาออกมาแล้วใช่ไหมคะด้านในเราจะทากาวค่ะทากาวสามด้านนะคะคือด้านซ้ายที่ชิดขอบที่พับด้านบนและด้านขวามือนั่นแหละค่ะแต่ด้านล่างเราจะไม่ทานะคะเพราะเรา อ่าจากนั้นเราก็ปิด เราก็เอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งซึ่งเป็นขนาดพอดีกันกับหน้าของเราเตรียมเอาไว้ ใส่กระดาษลงไปค่ะสอดกระดาษเข้าไปข้างใน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมามาร์กตากันค่ะ นั่นแหละค่ะวาดตาแล้วนะขอตาสดใสเลยนะคะเพราะเป็นตาแห่งความดีใจ ที่พระเยซูรักษาคนตาบอดให้หาย โอ้โห ตาแห่งมีตาเป็นประกายมีความหวังก็ได้นะคะ ใช่แล้วค่ะจากนั้นเราเอากระดาษแผ่นนั้นออกมาเพราะเดี๋ยวเราจะต้องวาด ช่วงด้านบนนะคะ นั่นแหละค่ะให้เป็นมืดๆเพราะว่าช่วงนั้นคนตาบอดยังตาบอดอยู่พระเยซูยังไม่ได้มาทำการรักษานะคะอ่าเขาจะตาบอดอยู่ อืม ระบายไปค่ะให้มืดๆนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะพอระบายเสร็จแล้ว เราก็เอามาขีดตานิดนึงขีดในตาของเราอีกในกระดาษที่เป็นรูปหน้าเออช่วงนี้เราตาบอดเราปิดตาอยู่เรามองไม่เห็นเนาะ แล้วเราก็ใส่กระดาษเข้าไป โอ้ยคนตาบอด และเมื่อพระเยซูรักษา เย้ ตาเป็นประกายออกมาแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ อย่าลืมไปทำกันนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงปิดเทอมนี้
ท่าแดการบ้านมาแล้วค่ะ เด็กๆ เอาละค่ะการบ้านประจำสัปดาห์นี้นะคะให้เด็กๆพูดถึงเขียนถึงสี่หัวข้อในวันนี้เกี่ยวกับ ที บี เอส มานะคะว่าครูสอนพูดถึงสี่หัวข้อว่าอะไรบ้างครูสอนจะให้ ห้าคูปองค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเด็กๆนะคะท่องข้อท่องจำนะคะส่งคลิปมานะคะครูสอนจะให้อีก ห้าคูปองค่ะอย่าลืมนะคะเด็กๆช่วงนี้เราอยู่บ้านนะคะเรายังต้องรักษาระยะห่างนะคะใส่แมสนะคะแล้วทำไมคะล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อที่เราทุกคนจะผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ด้วยกันนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
มีความเชื่อ
และรอคอย
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube Ngm Jaisamarn ด้วยนะคะ